เฮ้ยแฟนนี่มีการบ้านแล้ววะ
มีแต่ไม่ทำ
ทำไมไม่ทำวะ
จะอ่านหนังสือ
หนังสืออะไรเนี่ย
หนังสือเงี้ย
โอ้ อ่านอยู่ได้เห็นจะมีประโยชน์เลย
มีดิวัยรุ่นเขาชอบดู วัยรุ่นสมัยเนี้ยเขาอ่านอย่างนี้กัน
ใคร
ใครไม่อ่านอะเก
ใครบอกหนังสือเงี้ยเขาให้คนแก่อ่านนะคะพวกเฒ่าหัวงูชอบอ่านพวกหนังสืออย่างนี้
โอ้ย นี่เท่าเด็กงู
โอ้ยไร้สาระไปแล้วกลับบ้าน
อะไร โอ้ยรีบไปไหนอะไปดูหนังที่บ้านกันดิซื้อหนังมาใหม่
เรื่องอะไร
แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแปด
มีด้วยเหรอภาคแปด
มีนี่พระเอก
โอ้
ไป
ตลก
ดูหนัง
พ่อแม่
ไม่อยู่
ไปไหนอะ
ไม่รู้แต่ว่าไม่อยู่อ่ะเออ
พ่อกับแม่ไม่อยู่ยังไม่รู้ไปไหน
เอาเอาหน่า นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวหาหนังให้ดู
ได้ดูเรื่องอะไรอะ
โอ้ยวัยรุ่นเขากำลังดูกันหนังแบบเนี้ย
หนังอะไรวะ
เอาหน้าวัยรุ่นชอบ
เฮ้ยดูหนังอะไรเนี่ย
อะไรวัยรุ่นเขาก็ดูกัน ดูดูไปเถอะ
บ้ามัน
เอาหน้าดูดูไปเถอะ
えー、どうしよう。
เออเดี๋ยวมาแป๊บนึง
じゅうだいかもしれない。
อืม
あ、
หนังอะไรวะไม่เห็นจะน่าดูเลย
え、どうしよう。
ใครมันอ่านหนังสืออะไรวะเนี่ย
えー、悩む。えっと、あ、 <laughs> ダメ、本当に恥ずかしい。ちょっと本当に人の気にしないでほしい。 <laughs> なんか、隠しながらお弁当食べてる子みたいじゃないですか。なんか小学生の頃いた、そういう子。一生懸命隠しながらお弁当食べてる子。えー、どうしようかな。うわー、楽しい。私、あの、貼れるものって好きなんですよ。シール。うわ、可愛くできる自信がない。
นอนดีกว่า ง่วง
できました。完成です。裏はこんな感じ。
อะไรวะ หลับแล้ว
前はこんな感じです。あ、なんかここ、ここになんかこういうのついてて、耳みたいなあれですね。シーサーみたいな。はい。フルーツですか？食べたい。嬉しい。でも大丈夫、自信ありますもん。な本番には強いんですよね。にじゅうびょうですか？すごい声が響く。新しいですね。普通じゅうびょうですよね。そこにかけてるんですね。すいません、なんか気づかなくて。いいんですか、テストやっちゃって。いきます。よーい、スタート。いち、に、さん、し、ご、大丈夫？じゅうに、じゅうさん、
แฟรงค์
じゅうよん。
แฟรงค์
อะไรอ่ะ
แย่แล้วอะ
ทำไมอ่ะ
เอท้อง
จริงดิ ชิบหาย
เราทำไงกันดีอะ
เอางี้ เอ๊ะหนีมาอยู่กับแฟรงค์มา เดี๋ยวแฟรงค์รับผิดชอบเอง
ก็ได้
เอาเฮ้ยลือขยันทำงานหน่อยเด้ทำงานช้าๆอย่างเงี้ยเสียเวลาหมดไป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 ค่าจ้างก็จ้างมาแพงไปไปไปรีบๆทำงานเลย ยังอีกยังอีก
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เร็วๆนะหิวแล้ว
ยังมีแค่นี้จ้ะ
แค่นี้เหรอ เพราะแฟรงค์อะ ชีวิตเอ๊ถึงต้องมาเป็นแบบนี้
ขอโทษ
แฟรงค์ จะทำอะไรอะ
เฮ้ยเปล่าเปล่าเมื่อกี้เห็นยุงอ่ะยุงยุงยุงน่าน่าเมื่อกี้เห็นยุงเลยจะตบให้ บ้าคิดมากทำอะไรเพื่อนกันเนอะ หิวข้าววะ
หิวดิมีอะไรกินอะวันเนี้ย
อยากกินอะไรอ่ะ
พิซซ่า
แหมอยากกินเหมือนกันเลี้ยงนะไม่มีตังค์อ่ะ
เอ้ยตาแกเลี้ยงวันเนี้ย
จนจนไม่มีตังค์ไม่มี
ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
พรุ่งนี้ต้องเก็บตังค์ไปเรียนหนังสือขึ้นรถเมล์ไม่มีตังค์
ก็หารครึ่งเหมือนเดิม
ไม่มีจน